เวลาพวกเราคนไทยอะค่ะ จะพูดคำว่าเพราะว่าเราจะนึกถึงคำว่า because ก่อนใครเพื่อนเลยใช่ไหมคะ นี่ถ้าพวกเราได้รู้นะ ว่าในโลกนี้มีคำว่า for ที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อหรือสำหรับอย่างที่เราคิด แต่ถ้ามันอยู่กลางประโยคและมีคอมมาข้างหน้า มันจะแปลว่าเพราะว่าได้เหมือนกัน และถ้าเรายังรู้ไปอีกว่ายังมีคำว่า because of ที่แปลว่าเพราะว่าได้เหมือนกัน แล้วสามคำนี้ใช้ต่างกันยังไง ถ้าเรารู้ความลับนี้นะคะ รับรองเลยค่ะ ชีวิตเราจะดีขึ้นค่ะ แบบคาดไม่ถึงด้วย ไม่เชื่อลองดูในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับความรู้ภาษาอังกฤษที่เมื่อเรารู้แล้วจะทำให้ชาติของเราเจริญค่ะ วันนี้นะคะครูจิงก็อยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับคำว่าเพราะว่าค่ะ เวลาภาษาไทยนะคะ เราจะพูดว่าเพราะว่า คนไทยจะนึกถึงคำเดียวเลยค่ะ มาก่อนใครเพื่อนเลยก็คือคำว่า because ค่ะ จริงๆแล้วนอกจากคำว่า because แล้วนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ ครูจิงอยากแนะนำอีกสองคำอะค่ะ ก็คือคำว่า for กับคำว่า because of สามคำนี้แปลว่าเพราะว่าเหมือนกันเลย ใช้เชื่อมประโยคเพื่อบอกสาเหตุนะคะ ว่าเราทำอย่างนี้เพราะว่าสาเหตุอะไรนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วมันมีความต่างของสามคำนี้ค่ะ ถ้าเราดูคำแปลเนี่ยมันจะเหมือนกัน แต่ในสายตาฝรั่งนะคะ สามคำนี้จะไม่เหมือนกันค่ะ สมมุติง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราทำงานกับฝรั่ง เราอยากจะขอค่าแรงขึ้น เราก็จะไปพูดกับเขาว่า ฉันน่ะสมควรได้รับเงินเดือนขึ้นนะ เพราะว่าฉันน่ะทำงานหนัก เห็นไหมคะ ทีนี้คนไทยทุกคนค่ะ ครูจิงคิดว่านะคะ เขาจะต้องเริ่มจากคำนี้แน่ๆเลย ก็คือ because เห็นไหมคะ แล้วนี่คือสิ่งที่ฝรั่งเห็นค่ะ ฝรั่งเนี่ยค่ะ เขาก็จะเห็นประโยคแค่นี้เลยว่า ฉันสมควรได้เงินเดือนขึ้น เห็นไหมคะ เป็นตัวใหญ่ แล้วสาเหตุที่ว่าเพราะว่าฉันทำงานหนักเนี่ย ฝรั่งจะไม่สนใจเลยค่ะ เขาจะใส่วงเล็บให้มัน แล้วก็ถือซะว่ามันคือประโยคตัวเล็กที่เราซ้อนเข้ามาเพื่อขยาย verb ว่าที่ฉันสมควรได้รับเงินเดือนขึ้นเนี่ย เพราะว่าฉันทำงานหนักเป็นประโยคตัวเล็กไม่สำคัญสำหรับเขานะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากได้เงินเดือนขึ้นนะคะ ครูจิงขอแนะนำค่ะ ให้เราใช้คำว่า for ค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้คำว่า for เนี่ย นี่คือสิ่งที่ฝรั่งเห็นค่ะ ฝรั่งทุกคนจะไฮไลท์ประโยคแรกเลยค่ะ ฉันสมควรได้รับเงินเดือนขึ้น ตัวใหญ่ๆเลย และฝรั่งจะไฮไลท์อีกอันหนึ่งค่ะ ก็คือ ฉันทำงานหนัก เห็นไหมคะ ประโยคนี้ค่ะ เราจะเรียกมันว่าประโยคความรวม ก็คือเราใช้คำเชื่อมหรือว่า conjunction อย่าง for เนี่ยค่ะ ไปรวมสองประโยคที่ใหญ่ๆ สำคัญสำคัญเท่ากันเข้าไว้ด้วยกันนะคะ แต่ทุกครั้งที่เราใช้คำว่า because อะค่ะ เป็นคำเชื่อม เป็น conjunction เหมือนกัน แปลว่าเพราะว่าก็เหมือนกัน แต่มันจะพาประโยคตัวเล็กค่ะ แล้วก็ซ้อนเข้าไปขยาย verb เห็นไหมคะ ฝรั่งก็จะเห็นแค่เราเนี่ยมาขอเงินเดือนขึ้น แต่เรื่องที่เราทำงานหนักฝรั่งจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ทีนี้แย่ไปกว่านั้นก็คือเราเนี่ยไม่ได้ใช้ for เชื่อมประโยค ไม่ได้ใช้ because เชื่อมประโยค แต่เราดันหลงไปใช้ because of ซึ่งไม่ได้เป็น conjunction เชื่อมประโยคด้วยนะคะ เป็นแค่ preposition ที่จะเชื่อมคำนามให้ติดกับประโยค แล้วนี่คือสิ่งที่ฝรั่งเห็นค่ะ เห็นไหมคะ ฝรั่งก็จะเห็นแค่นี้แหละค่ะว่า ฉันสมควรได้รับเงินเดือนขึ้น เห็นไหมคะ ส่วนเรื่องฉันทำงานหนักจะตัวเล็กกว่าใครเพื่อนเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยเลือกใช้แค่ preposition แล้วบวกประโยคไม่ได้ ต้องบวกได้แค่คำนาม เราเรียกประโยคที่สามเนี่ยแหละค่ะว่าประโยคความเดียวหรือว่า simple sentence เห็นไหมคะ สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันเหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ มันทำให้ฝรั่งเห็นตัวใหญ่ๆสองอันนะคะ เห็นตัวใหญ่ๆหนึ่งอัน แล้วมีตัวเล็กๆซ้อนไปขยาย verb หรือว่าเห็นแค่คำนามเล็กมากเลยค่ะ แล้วก็เชื่อมติดกับประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสมควรได้รับเงินเดือนขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็น่าจะรู้นะคะว่าเราจะต้องใช้คำเพราะว่าอันที่หนึ่งค่ะ แล้วรับรองเลยว่าเงินเดือนจะขึ้นนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของคำว่าเพราะว่าค่ะ นับแต่นี้ไปนะคะ ก็หวังว่าเวลาพวกเราจะไปบอกฝรั่งว่าฉันทำอันนี้เพราะสาเหตุอะไร เราน่าจะรู้ตัวนะคะว่าถ้าสาเหตุนั้นน่ะสำคัญขอเน้นๆ เราใช้ for นำมันค่ะ แต่ถ้าสาเหตุนั้นก็กลางๆ ไม่ได้สำคัญอะไรมากก็ไม่ได้สำคัญน้อยกลางๆ เราก็ใช้ because ตัวที่เราชอบๆอะค่ะ ยอดฮิตของเราอะค่ะ ต่อไป แต่ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าสาเหตุเนี้ยเราแถมให้เฉยๆ ไม่บอกเขาก็คงรู้มั้ง เราใช้แค่ because of แล้วทำให้มันเป็นคำนาม แล้วก็เชื่อมเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือความรู้ภาษาอังกฤษที่เราควรรู้ตั้งแต่อยู่อนุบาลกุ๊กไก่โตขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้นะคะ แล้วทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มค่ะ เราก็จะกลับมาพบกันกับความรู้ภาษาอังกฤษที่ง่ายจนเราไม่รู้แล้วก็คาดไม่ถึงแบบนี้อีกค่ะ พบกันอีกนะคะ บ๊ายบาย